โอ้
อู้ปลากดมาอีกแล้ว
คนใหญ่
อู้ปลากดใหญ่ตัวใหญ่กูเก่าโอ้โอ้ขึ้นให้ได้โอ้ขึ้นให้ได้
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นหยังจังไปกองเอาเบ็ดกันนั้นมานำ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องสาวนางพาลุยจ้า มื้อนี้พ้อกันอยู่มูลอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาตกปลาจ้า บ่ได้มาหลายมื้อแล้วพี่น้อง มัวแต่ไปขุดปูอยู่จ้า มื้อนี้เลยงดก่อนพักผ่อนก่อนจ้า มื้อนี้มาหาตกปลาก่อน มาตามลุ้นตามชมเบิ่งจ้า สาวนางสิหมานปลาบ่พี่น้องมื้อนี้ นี่บรรยากาศแม่น้ำมูลข้างหลังนี่จ้า มาหอดแล้วตามลุ้นตามชมนำกันจ้า ตอนนี้ลงเบ็ดครบทุกขั้นแล้วจ้า มื้อนี้เอาเบ็ดมา6 ขั้นจ้าพี่น้อง ลงครบหมดแล้ว มีเหยื่อใส่เดือนเนาะกับอันเหยื่อห้ำ
สองขั้นใส่เดือน
ใส่เดือน2 ขั้น
ขนมปัง4 ขั้น
นางรุ่นจ้าบัดนี้ นางล่อปลามากินพี่น้อง มื้อนี้เป็นลมแห้งๆจ้ะเบิ่งต้นไม้
นั่งอยู่ติดมูลเลยเนี่ย
<laughs> บ่พังลงมาแล้ววะนั่น
แต่เฮานี่ล่ะสิพังลงไป
<laughs> เบิ่งหมองนางเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่ง นางอยู่เลาะๆน้ำเด้อพี่น้องนี่ดินมันพังลงมานี่มันสิพาพังลงไปอีกบ่พี่น้องว่า <laughs> น้ำมูลเด้อจ้ามาตกปลาน้ำมูลจ้าพี่น้องจ้า มา ตัวแรกของเฮามาแล้วจ้า เนี่ยหยังบ่าวเตี้ย
ขนมปัง ยัง บ่หนัก
ตัวน้อยบ่ มาลุ้นจ้าปลาตัวแรกของเฮา ปลาเก่งจ้ามาแล้วจ้าตัวแรกแหกหมานจ้า
ตัวบ่ใหญ่
ปลาเก่งมูลจ้าพี่น้อง มาอีกแล้วจ้าติดอีกแล้วพี่น้อง
จะโดนเลยเด้อนี่
อันนี้
จอดสอง
อันนี้เนี่ยหยังขนมปังคือกัน เอามันคือดินไปหมดทุกกัน สายมันพันกันบ่ อึบอึบโอ้โหตัวใหญ่บัดนี้พี่น้อง
เอ้ ย
ตัวใหญ่มาแล้วจ้า
ตัวใหญ่มาแล้ว
ตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว
มันอยู่
อยู่ละมั้งดึกๆเหรอ
อยู่แล้ว
เนี่ยใส่เดือน
งาน
มาลุ้นกันจ้าว่าสิ
มันตัวใหญ่ป่ะ
เป็นปลาหยังพี่น้อง
ใหญ่ๆเลย
ฮะ
สีใหญ่
<laughs>
ๆสีใหญ่ๆ
มาโหลดตัวใหญ่ๆมาเลย อึบ ปึ้ง โอ้ย <laughs> อยากค่ะ
แม่ปลากดใหญ่
ฮะ โอ้มา เอามาไกลๆเอามาไกลๆเอามาพี่ <laughs> เอ้
มันหันเทียลงน้ำตัวหนึ่ง เอ้ยปลากดใหญ่
ย สุดยอดเลยจ้ามาเลย ติดอีกแล้วจ้า อันนี้เนี่ยขนมปังจ้ะน่าจะเป็นปลาเก่ง
เองบ่ใหญ่ดอก
แม่นบ่ อึบมา ใหญ่
บ่ใหญ่ดอก
ใหญ่บ่ใหญ่ก็เป็นปลาจ้ะปลาสดๆจากมูลจ้ะพี่น้อง
มันติดไม้อยู่ไกลๆ
<laughs> ไม่น้อยก็ยังติดนี่นะ ปลาขะแยงน้อยจ้ะ ปลาหยัง มาเอามาพี่เอามาพี่ <laughs> เอามาเอามา
มันตกน้ำ
<laughs> ปลาใหญ่มาแล้วจ้าพี่น้อง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว หลังจากที่ถ่ายอยู่ตั้งโดน
เต็มมือ เต็มมือไอ้เนี่ย
<laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลากด ปลากดหน่อย
<laughs> ปลาหยัง อึบ นั่นดึงอยู่แต่โดนแล้วแต่ว่าเฮาบ่แน่ใจว่าติดถึงบ่ติดก็เลยบ่ทันได้ยามเบิ่งเอานั่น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  รุดอ่ะ <laughs> ลุ้นเบิ่งว่าสิอยู่บ่
อยู่
อยู่แม่นบ่ ลุ้นต่อจ้าว่าสิเป็นปลาหยังตัวน้อยตัวใหญ่ ปึ๊บโอ้ปลาเก่งใส่งามๆมาหมายใหม่จ้ามื้อนี้ <laughs> หมายใหม่พื้นที่บ่ค่อย
บ่ดีปานใด
ดีปานใด เฮ็ดปลาหลุดตกน้ำคือแล้วตัวหนึ่งตัวใหญ่อีกต่างหาก <laughs> น้ำคูบ่ทันพี่น้องตกน้ำลงไปขึ้นพุ่น
มันหลุดลง
<laughs> ทางมันบ่สะดวก <laughs> อันมาหมายใหม่พี่น้องแต่งอันพื้นที่บ่ทันดีปานใดบ่ทันลงตัว หยับมาจากหม่องเก่าอีกจ้าหม่องเก่าที่เฮาเคยตกซุมื้อนั่นเพิ่นใส่มอง
คนหลาย
ใส่มองแล้วเพิ่นก็กวนน้ำ ปลาก็บ่เข้าเฮาก็เลยต้องหยับมาหม่องใหม่อีกจ้า หยับหาหม่องใหม่เรื่อยๆจ้าพี่น้อง
อะไรที
<laughs> คนกลางมองเขาไล่ที
ต้อง
เอาเอา <laughs> เอาโอ้ ปลาตองมาแล้วอู้ <laughs> ปลาตองค่ะพี่น้องตัวใหญ่อยู่เด้อ หมานหมานหมาน นี่ตัวซ้ำนี่ลาบอิ่มเด้อจ้ะพี่น้องสาวนางลาบเบิ่งแล้ว ตัวเดียวนี่ลาบอิ่มเลยโอ้โอ้
ขาด
เนื้อดีปลาตองเนื้อดีลาบแซ่บ ปลาตองมุ่นเฮาจ้ะ คันได้กินก็กิน ไล่ๆกันเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ว่างหันนี่เงียบอยู่ช่วงหนึ่งจ้ะ พอบ่ายมากก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆมาหมานๆจ้า ปลาเก่ง เอาอีกแล้วพี่น้อง ปั่น
เดือน
เหยื่อบ่ทันเลยตัวนี้เหยื่อใส่เดือนจ้ะขั้นนี่
อันนี้เสร็จเดือน
เป็นปลาหยังรุ่นจ้ารุ่นปลาเขาแล้วพี่น้องปลาเริ่ม
โอ้ยโอ้ย โอ้ยติดไรนี่
อุ้ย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 ปลากระแยง
โอ้ยก็ติด
<laughs> คือติดขวางจังสิ
ติดไล่ขวางว่าเป็นป่าไง
โอ้ยเนาะ กินจังใดจังกินจังสิ
เอาขวางก็เอา
เริ่มเก็บเบ็ดแล้วจ้า ได้เวลาแล้วพี่น้อง บ่าย 2แล้ว ปลาก็เริ่มบ่เข้าแล้วจ้าเริ่มห่างแล้ว ทยอยเก็บเบ็ดไปเรื่อยๆจ้า
แล้ว
คือเป็นแต่ตัวใหญ่แต่
ตัวใหญ่แล้ว
เบ็ด
ใส่เป็นตัวเลย
<laughs> มันดึงเบ็ดสีแห้งๆไหม
โอ้
อู้ปลากดมาอีกแล้ว
คนใหญ่
อู้ปลากดใหญ่ตัวใหญ่กูเก่าโอ้โอ้ขึ้นได้โอ้ขึ้นได้
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นหยังจังไปกองเอาเบ็ดกันนั้นมานำ
โอ้บ่เป็นหยังดอกกินเลือก
กินเลิกอยู่แมันบ่โอ้ยข่อยละเสียวมันอยู่ใกล้น้ำ เอ้ยพี่น้อง ปลากดข้างใหญ่
ไปให้กลับก่อน
ระวัง ระวังมือระวังมือ
กินเลือกอยู่ดอก
เอ้ยพี่น้อง สิเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วเด้อจ้ะ หมัน
มันคือว่าของเนาะ
ว่าของอยู่ไกลๆนี่แหมของกันเองแหม โอ้ยดีตัวปลามันกินเลิกมันบ่หลุดใครอยู่
ยกขึ้นมาติดกัน
ตัวใหญ่กว่ามื้อเช้าอยู่เนาะตัวแรกที่เฮาได้มันอยากน้อยกว่านี้อยู่ เอ้ยพี่น้องนั่น <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ว่าฝากน้องไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า